ถ้าเราคีย์คำว่าง้วนดิน เราจะเจอ พระสูตรที่จะตรัสบอกเกี่ยวกับ เรื่องกำเนิดของโลกเรื่องของกัป ว่ากัปหนึ่งเนี่ยประมาณขนาดไหนนะ จักรวาลทั้งหมดล่มสลายแล้วก็เริ่มเกิดขึ้นมาใหม่ล่มสลายนะ เป็นช่วงแห่งกัป พระองค์เคยตรัสว่าเดิมเนี่ยจักรวาลเป็นน้ำทั้งหมดนะ นี่บอกใน การยืดยาวนานเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ย โลกนี้จะพินาศ เมื่อโลกกำลังพินาศอยู่ โดยมากเหล่าสัตว์ ย่อมเกิดในชั้นอาภัสสระ สัตว์จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นอาภัสสระ มีกายสำเร็จด้วยใจมีปิติเป็นอาหารมีรัศมีออกจากกายตนเอง สัญจรไปได้ในอากาศ อยู่ในภพนั้นเนี่ยตลอดสิ้นการยืดยาวนาน บอกภารทวาชะมีสมัยบางครั้งบางคราว ที่โลกนี้กลับเจริญเมื่อโลกนี้กำลังเจริญอยู่โดยมาก เหล่าสัตว์พากันจุติคือตายจากชั้นอาภัสสระลงมาเป็นอย่างนี้ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงนะ ตรงเนี้ยถ้าค่อยๆเก็บรายละเอียดเนี่ย จะลงมาอยู่ในระดับพรหมกายิกาหรือเปล่านะ เพราะก็ตัดเป็นอีกภพหนึ่งเหมือนกัน นะ แล้วก็บอกสถิตอยู่ในภพนั้นสิ้นการยืดยาวช้านานเหมือนกัน นะสำเร็จด้วยใจเหมือนกันมีปิติเป็นอาหารอีก นะ ในช่วงนั้นเนี่ยจักรวาลทั้งสิ้นเป็นน้ำทั้งหมดมืดมน ไม่เห็นอะไร ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ยังไม่ปรากฏ เพศชายเพศหญิงยังไม่ปรากฏ ช่วงนั้นสัตว์ไม่มีเพศ นะ นับว่าเป็นสัตว์อย่างเดียวเท่านั้นสัตว์แปลว่าผู้ยึดติด นะ ยึดติดในอะไรในขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ ที่เราจะได้ทราบตั้งแต่เรื่องของ การปรากฏเพศหรือไม่ปรากฏเพศ นะ ก็จักรวาลเดิมเป็นอย่างไร นะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นเป็นแต่อวกาศนะ พระศาสดาบอกปรากฏง้วนดินเนี่ยลอยขึ้น อยู่บนน้ำนะ ไอ้พวกสัตว์พวกนี้ก็เริ่มกินง้วนดิน รัศมีในกายก็เริ่มหมดไป นะ เมื่อรัศมีในกายของสัตว์เหล่านั้นหายไปแล้วดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ปรากฏ นี่เหตุแห่งการปรากฏของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ที่พระศาสดาของเราได้บัญญัติ นะ ดาวนักษัตรทั้งหลายปรากฏกลางคืนกลางวันปรากฏนะเป็นอย่างนี้ เดือนกึ่งเดือนปรากฏฤดูปีปรากฏเหตุเพียงเท่านี้แลโลกนี้ จึงกลับเจริญขึ้นมาอีก ระบบจักรวาลเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ท่านเล่าตั้งแต่ความสัมพันธ์ระหว่าง รูปภพกับกามภพเลยนะว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงนะ